ช็อกกันทั้งวงการบันเทิงเลยทีเดียวเมื่อเจ้าชายเปียโนจีนหลี่อวิ๋นตี๋ถูกจับข้อหาซื้อบริการทางเพศ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ตำรวจปักกิ่งรายงานเรื่องของการจับกุมนักเปียโนจีนชื่อดังหลี่อวิ๋นตี๋ด้วยข้อหาซื้อบริการทางเพศนะครับ ในขณะที่ South China Morning Post นะฮะ ได้รายงานว่าบัญชีโซเชียลมีเดียของสถานีตำรวจเขตเฉาหยางกรุงปักกิ่งเผยว่านายหลี่วัย 39 ปีและนางสาวเฉินวัย 29 ปีถูกจับกุมเมื่อคืนวันที่ 21 ตุลาคมโดยทั้งคู่ยอมรับข้อกล่าวหาซื้อขายบริการทางเพศ แม้ว่าทางตำรวจจะไม่ได้ระบุชื่อนามสกุลเต็มของนายหลี่แต่ค่าย สื่อของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเช่น People Daily ยืนยันว่านายหลี่ก็คือหลี่อวิ๋นตี๋ นอกจากนั้นทางสถานีตำรวจยังโพสต์ภาพเปียโนบนโซเชียลมีเดียพร้อมแคปชั่นว่าโลกไม่ใช่ขาวกับดำแต่คนเราต้องแยกขาวกับดำให้ออกจะดูผิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ซึ่งข้อความของสถานีตำรวจดังกล่าวไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเรื่องของการจับกุมหลี่อวิ๋นตี๋นะครับ และตำรวจเขตเฉาหยางของกรุงปักกิ่งเองก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะส่วนสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหลังจากที่สื่อรายใหญ่ของจีน People Daily ยืนยันในเว่ยป๋อนะครับซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียของจีนว่าชายคนดังกล่าวก็คือหลี่อวิ๋นตี๋พร้อมติดแฮชแท็กหลี่อวิ๋นตี๋ถูกจับคดีซื้อบริการทำให้มีคนเข้าไปดูถึง 790 ล้านครั้งและแสดงความคิดเห็นมากมายถึง 200,000 คอมเมนต์อย่างเช่นพระเจ้าหลี่อวิ๋นตี๋เจ้าชายเปียโนเนี่ยนะ ชาวเน็ตคนหนึ่งกล่าวอย่างประหลาดใจเพราะว่าหลี่อวิ๋นตี๋มักมีภาพลักษณ์บริสุทธิ์ใสซื่อและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมมาตลอดเขาเคยถูกยกย่องให้เป็น1ใน 10 ผู้นำเยาวชนจีนและยุวทูต 4 พฤษภาคมแห่งชาติ ในขณะที่นักร้องซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังคริสวูหรือว่าอูอี้ฝานเองก็กำลังโดนดำเนินคดีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งคดีดังกล่าวก็เป็นผลงานของตำรวจเขตเฉาหยางเช่นเดียวกันนะจึงทำให้มีชาวเน็ตบางคนเหน็บแนมว่า นะช่วงนี้เป็นรายการพิเศษฉลองตรุษจีนที่สถานกักกันเขตเฉาหยางคงคลึกคลื้นขึ้นเยอะมีนักร้องแล้วยังมีนักเปียโนอีกนะครับ ในขณะที่สมาคมนักดนตรีจีนได้ออกประกาศถอนหลี่อวิ๋นตี๋ออกจากการเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการโดยให้เหตุผลว่าเขาสร้างอิทธิพลในแง่ลบต่อสังคมอย่างรุนแรงส่วนสมาคมศิลปะการแสดงแห่งประเทศจีนก็แถลงว่าพฤติกรรมของหลี่อวิ๋นตี๋สะท้อนให้เห็นการไม่เคารพกฎหมายและไร้ซึ่งวินัยในตัวเองทางสมาคมจึงขอให้สมาชิกบอยคอตหลี่อวิ๋นตี๋ด้วยหลี่อวิ๋นตี๋แจ้งเกิดวงการเมื่อเขาชนะการแข่งขันเปียโนโชแปงนานาชาติปี 2000 ด้วยอายุเพียง 18 ปีซึ่งถือว่าเป็นผู้ชนะที่อายุน้อยที่สุดและในปี 2015 ยังได้เป็นผู้ตัดสินการแข่งขันรายการเดียวกันที่อายุน้อยที่สุดด้วยนะนอกจากนั้นเขายังเคยแสดงโฆษณารถยนต์โตโยต้าร่วมกับเทเลอร์สวิฟต์ช่วงปีหลังๆ เขาถอยห่างจากวงการดนตรีคลาสสิกและเริ่มปรากฏตัวบนรายการทีวีบ่อยขึ้น เที่ยงคืนวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมารายการ Call Me by Fire นะครับซึ่งหลี่อวิ๋นตี๋เป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการนะก็ถอดเนื้อหา 8 ตอนแรกออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับหลี่อวิ๋นตี๋นะครับหลังจากที่เขาไปซื้อบริการทางเพศ